เสียงโทรศัพท์มือถือของผมดังขึ้น หน้าจอแสดงชื่อพี่หนุ่ยสถาพรฟาร์ม ผมตัดสินใจรับสาย ปลายทางน้ำเสียงที่พูดแสดงถึงความตื่นเต้นเล็กน้อย พร้อมกับคำเชิญชวนของพี่หนุ่ย ให้ผมไปเยี่ยมที่ฟาร์มที่อำเภอพร้าว ผมตัดสินใจรับปากทันทีโดยไม่ถามเหตุผลว่าให้ผมไปทำอะไร เช้าวันเดินทางที่เชียงใหม่อากาศยังหนาวเย็น ทำให้การเดินทางเป็นไปด้วยความสุขและหัวใจที่พองโตที่จะได้กลับไปพบเพื่อนเก่าที่เราไม่ได้เคยไปหามานานมาก และเมื่อผมขับรถไปถึงสถานที่เป้าหมายในการเดินทางของครั้งนี้ คือสถาพรฟาร์ม ตั้งอยู่ในตำบลแม่แวน อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ สภาพวิวทิวทัศน์ที่เห็น ชวนให้เราหลงใหลเป็นอย่างมาก บวกกับบรรยากาศที่เย็นสบายทำให้เราแทบจะไม่อยากลุกไปไหนเลย ภาพพี่หนุ่ยกำลังทำงาน เป็นภาพที่ผมเห็นจนชินตา แกไม่เคยได้หยุดพัก ยังทำงานต่อเนื่องทุกวัน และพร้อมกับไอเดียที่ผุดขึ้นตลอดเวลา ผมแอบสังเกตเห็นสภาพแวดล้อมของสถาพรฟาร์ม มีการเปลี่ยนแปลงไป ดังภาพที่ทุกท่านเห็น พี่หนุ่ยบอกกับผมว่า นี่แหละคือสิ่งที่อยากจะอวดให้อาจารย์เห็น ผมมีไอเดียใหม่ ผมใช้บ้านฟาง ผมทำฟางจากนาข้าวที่เหลือจากการเก็บเกี่ยว ให้เกิดเป็นประโยชน์ ด้วยการนำมาอัดก้อน แล้วนำไปประยุกต์ใช้ อย่างที่เห็นในภาพ ก็คือทำเป็นบ้านพักโฮมสเตย์ที่ใช้ฟางอัดก้อน บวกกับทักษะฝีมือด้านช่างที่พี่หนุ่ยมีอยู่ ประกอบขึ้นมาเป็นบ้านสามหลัง เพื่อเป็นต้นแบบและเป็นแนวทางในการสร้างการท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรม พี่หนุ่ยประกอบอาชีพค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงวัวควาย การทำโฮมสเตย์ที่พัก และการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในหลาย ๆ ประเด็นที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะวันนี้ผมได้รู้สึกถึงคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ ที่พี่หนุ่ยจะนำเสนอให้ผมเห็นจากนี้ไป ผมเดินสำรวจสถาพรฟาร์มสักพัก ก็เดินกลับมา ซึ่งพบว่าความอุดมสมบูรณ์ของสถาพรฟาร์มยังคงอยู่สมบูรณ์ดังเช่นเดิม และเมื่อหันกลับมาอีกที ก็เห็นพี่หนุ่ยกำลังใช้ฟืนก่อไฟ สงสัยคงจะทำเมนูอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งผมอาจจะคาดเดาได้ไม่ยาก พี่หนุ่ยแกบอก การใช้เตาทำอาหาร บางครั้งก็ได้รสชาติและกลิ่นที่หอมเป็นเอกลักษณ์มากกว่าการใช้เตาแก๊ส แต่แล้วสิ่งที่ผมคาดเดาก็ผิดไปโดยถนัดทันที เมื่อเห็นพี่หนุ่ยใช้มีดกำลังหั่นกระบอกไม้ไผ่ออกมาเป็นท่อน จากเดิมตอนแรกที่คิดว่าคงเป็นเมนูย่างอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ตอนนี้เริ่มเดาไม่ถูกแล้วครับ ปลาที่เลี้ยงในบ่อถูกบรรจงจับขึ้นมา ขอดเกล็ดแล้วก็ตกแต่ง ใช้มีดหั่นปลาออกมาเป็นท่อนๆ เสียงมีดที่สับปลากระทบกับเขียง มันเป็นเสียงที่สะท้อนจิตวิญญาณ และวัฒนธรรมของคน เมื่อเราได้ยินเสียงนี้ทีไร จิตใจมันจะฮึกเหิม และความคึกคักก็มักจะตามมาเสมอ เครื่องปรุงที่ใช้พี่หนุ่ยก็บอกว่ามีอะไรก็ใส่เข้าไปง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นผักชี ตะไคร้ มะเขือเทศ กระเทียม พริกขี้หนู และหัวหอม บรรจงนำส่วนผสมวางบนเขียง แล้วใช้มีดหั่นเป็นท่อนเล็กๆ พี่หนุ่ยบอกทำกับข้าว นอกจากเราจะใช้ฝีมือในการทำแล้ว สติและสมาธิก็ช่วยให้เราได้มีมากขึ้นจากการทำกับข้าวด้วย ซึ่งตัวผมเองก็เห็นด้วยครับ ถ้าไม่มีสติหรือสมาธิ มีดเข้ามือเราแน่ๆ จากนั้นนำส่วนผสมทุกอย่างลงบนครก แล้วก็ตำ เติมกะปิ ผงชูรสและรสดีตามใจชอบได้ นำปลาที่หั่นท่อน ยัดลงในกระบอก แล้วตักน้ำพริกที่โขลกไว้ ลงในกระบอกตามตัวปลาลงไป เขย่ากระบอกเล็กน้อย เพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ถึงตอนนี้คงเดาไม่ยากแล้วใช่ไหมครับ ว่าเมนูที่ว่าคือเมนูอะไร มันก็คือเมนูหลามปลานั่นเอง นำกระบอกที่ใส่ปลาและพริกแกงเสร็จแล้ว ไปวางบนเตาที่มีถ่านร้อนๆ หมั่นพลิกทุกห้านาที เพื่อไม่ให้กระบอกไหม้ติดไฟ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ กลิ่นหอมของไม้ไผ่ บวกกับกลิ่นพริกแกงที่คลุกเคล้าบนตัวปลาได้โชยออกมา ทำให้เราอดใจไม่ได้ ที่จะต้องลุกขึ้นมาดู และพบว่าตอนนี้กระบอกไม้บางส่วนได้มีการติดไฟแล้ว พี่หนุ่ยไม่รอช้า รีบยกกระบอกไม้ไผ่ขึ้นมา พร้อมกับเปิดฝาที่ปิดด้วยใบตอง แล้วเทกระบอกไม้ไผ่ ซึ่งมีปลาอยู่ข้างในนั้น กลิ่นหอมตลบอบอวนจากพริกแกง และเนื้อปลาที่มีการคลุกเคล้าเข้ากันในกระบอกไม้ไผ่ และนี่คือเสน่ห์ของวิถีชีวิตชาวบ้าน ที่มีการประกอบอาหารด้วยหลักการ ด้วยวิธีการที่ง่ายๆ ตรงไปตรงมาไม่ต้องซับซ้อน บวกกับความสดใหม่ของวัตถุดิบ โดยเฉพาะตัวปลาที่จับสดๆขึ้นมาจากบ่อ และประกอบอาหารทันที ทำให้เนื้อปลาเด้งและหวานมาก ผมบังคับให้พี่หนุ่ยชิมให้ผมดู เพื่อจะได้เป็นนายแบบ พี่หนุ่ยอิดออดเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็ทำตามโดยดี รสชาติอาหารไม่ต้องพูดถึง ผมแอบชิมก่อนแล้วครับ รสชาติดีมากๆ เสร็จจากการทำอาหาร ผมก็เห็นรถหกล้อที่มีตัวเครนอยู่ข้างหลัง ขับเข้ามาในสถาพรฟาร์ม พี่หนุ่ยไม่รอช้ารีบขึ้นบนเครน พร้อมกับนำฟางไปมัดบนยอดของบ้าน พร้อมกับตะโกนบอกว่าธรรมดาโลกไม่เคยจำ ภาพบ้านฟางที่พี่หนุ่ยนำเสนอให้ผมดูนั้น เป็นภาพที่ปลุกแรงบันดาลใจ ให้ผมเองหันกลับเข้ามาหาธรรมชาติ บางครั้งการทำบ้านไม่จำเป็นต้องติดหนี้ ยี่สิบสามสิบ ปี เพื่อให้มีบ้านอยู่สักหลัง สัตว์ป่านกหนูไม่มีเงิน ก็ยังสามารถสร้างบ้านอยู่ได้ แล้วทำไมมนุษย์ที่มีความสามารถมากกว่า ถึงจะต้องยอมเป็นหนี้เพื่อให้มีบ้านสักหนึ่งหลัง บ้านต้นแบบที่พี่หนุ่ยทำขึ้นมานั้น เน้นไว้ใช้รับรองพวกเพื่อนๆที่มาเยี่ยมเยียนหา และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนที่อยากทำบ้านเอาไว้พักอาศัย ยามว่างเว้นจากการทำงานหลักมานั่งทำกับข้าว มากินข้าว มาพูดคุย มาแลกเปลี่ยนกัน แค่นี้ชีวิตก็ไม่ต้องการอะไรแล้ว ความเรียบง่ายมักจะมีความยั่งยืนตามมาเสมอ และเมนูหลามปลาที่พี่หนุ่ยตั้งใจจะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของสถาพรฟาร์มที่ตั้งอยู่อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเชิญชวนทุกท่านที่อยากลิ้มลองรสชาติหลามปลาได้มาแวะเวียนเยี่ยมชมที่สถาพรฟาร์ม หากมีโอกาสผมคงกลับไปอีกครั้งครับ สวัสดี